สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับวันนี้เหมือนเดิมอยู่กับเจ้าประกัด Honda CT125 นะครับก็หลังจากที่ผมไปออกทริปมากรุงเทพ ชัยนาทสิงห์บุรีนะประมาณนั้นกรุงเทพสิงห์บุรีชัยนาท <laughs> นั่นแหละ ก็ จะเรียกว่าอะไรเราก็แบกของไปพอสมควรนะครับรถค่อนข้างจะเรียกว่าหนักเวลาที่ยกขาตั้งคู่ สามารถทำไมต้องยกขาตั้งคู่ก็คือขาตั้งเดี่ยวเนี่ยเวลาจอดแล้วมันพานจะล้มครับวันแรกที่ผมได้รถมาแล้วผมไปเติมน้ำมันแล้วก็เอาถังแกลลอนน้ำมันไว้ที่ข้างหลังรถเนี่ยบอกเลยครับว่าเกือบล้มแล้ว ยังไม่ทันได้ป้ายด้วย <laughs> เกือบแล้ว ทุกวันนี้เวลาไปจอดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยท้ายยื่นตลอดเพราะว่าผมใส่ขาตั้งคู่ ไงมันก็เลยกลายว่าผมไม่สามารถจะใส่ขาตั้งเดี่ยวได้นะครับก็ พยายามมองหาครับ solution ที่จะใช้ในเรื่องของตัวขาตั้งเดี่ยวที่มันมั่นคง ตั้งแต่ มองว่าใส่ตีนเป็ดช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้มันไม่ work จุดยึดมันไม่โอเคนะครับ กับอีกอันหนึ่งที่เคยเห็นก็คือเป็นขาตั้งเดี่ยวแต่ว่าไปยึดที่ข้างหลังเพิ่มอีกอันหนึ่ง ซึ่งผมดูแล้วมันก็ยังรู้สึก ผมยังไม่ไว้ใจอะนะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เลยมองหาขาตั้งแคมปิ้งนะครับจริงๆหลายคนจะเข้าใจว่าเป็นขาตั้งของพวกรถส่งแก๊สนั่นแหละนะครับแต่ว่าที่ Cub House มีขายครับนี่ไง h2c นะ h2c นะอันนี้นะครับ 1,700 กว่าบาท นะก็ผมแกะมาแล้วล่ะก็จะมีคู่มือการติดตั้ง นะครับก็สังเกตได้ว่าติดตั้งตรงไหนนะมันก็จะยึดเข้ากับตัวกลางของตัว swing arm รถแล้วก็ถอดตัว น็อตหูโช้ค นะครับออกเพื่อจะประกอบเข้าไป นะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับประมาณนั้นนะในนี้ก็ให้สติกเกอร์ h2c มานะครับ แล้วก็ ตัวขาตั้งนี่ไงหน้าตาประมาณนี้ก็ งาน ก็สวยดีครับ
ถ้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าตามที่ผมรีวิวนั้นซื้อยังไงนะครับ กดไปที่หัวข้อคำบรรยายตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สังเกตดูนะว่าผมมีการใส่ไว้ให้แล้วว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็คือสั่งซื้อได้ที่นี่กดตามลิงก์ได้เลย กดตามลิงก์เรียบร้อยนะครับ มันจะไปเปิดเบราว์เซอร์ให้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมก็มีการลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ บางทีอาจจะเป็นของ Lazada จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
แล้วก็มีเหล็กไม่ใช่มีแผ่นยางที่ใช้ในการรองเพราะว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปที่รถเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นรอยนี่หน้าตาประมาณนี้เห็นไหม ก็จะยึดเข้าไปกับตัวรถตรงนี้เดี๋ยวไปดูที่รถกันอ่ะ เวลาใช้งานก็ไม่มีอะไรแค่ยืดแค่นี้เองแล้วก็ตบเพื่อที่จะให้มัน ล็อก กลับขึ้นไปที่ตัวรถแค่นั้นซึ่งผมว่านะเดี๋ยวผมคงจะหาลูกยาง มายึดตรงนี้เวลากระแทกขึ้นไปจะได้ไม่ต้องเสียงดัง เท่าที่ผมเห็นนะผมรู้สึกว่าเสียงมันดังเหลือเกิน นะครับหมาผมหมาแก่ด้วยก็กลัวกลัวเหลือเกินนะไม่รู้เป็นแรงมัน เดี๋ยวไปที่รถแล้วว่ากันครับประเด็นสำคัญนะครับที่รถผมเนี่ยมันติดตัว จ่ายน้ำมัน ที่โซ่ไว้นะซึ่งถ้ายึดเข้าไปมันจะติดครับนี่ มันจะยึดประมาณนี้นี่ ไม่รู้มือบังละอ่ะเนี่ยประมาณนี้ น็อตตัวเนี้ย มันจะไปค้ำกับตัวที่จ่ายน้ำมันโซ่เพราะฉะนั้นผมจะต้องย้ายครับ คงต้องย้ายอ่ะนะหนีไม่พ้น ย้ายเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะ ดึงออกเพราะว่ามันเป็น cable tie แล้วก็มีกาวสองหน้าล็อกแค่นั้นไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษมากไปกว่านั้น นะครับนะเดี๋ยวเราก็จัดการแปะใหม่แค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไร มาจัดการ รื้อกันก่อนก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่มีเครื่องมือมันก็ง่ายหน่อยนะ เนี่ยไม่ต้องออกแรงเยอะเห็นไหมถอดหลุดแล้วได้ดี ในคู่มือบอกว่าให้เอาแหวนออกด้วยนะครับ อ่ะ ประกอบล่างเข้าไปชุดนี้เนี่ย ใส่เข้าไปตรงนี้ ผมจะถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวเราจะลองตัวยางด้วยนะครับ กันไม่ให้สีรถถลอกที่เขาให้มา ถอดออก นี่ หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหล็กหนามากเลย สอดเข้าไปแบบนี้ เล็งไว้ว่าเราจะวางตรงไหนนั่นแหละนะครับ จัดการครับ พันซะ นี่แล้วผมก็เอาเทปพันสายไฟยึดไว้ซะก่อน เวลาที่เดี๋ยวเรา เอามันวางไว้มันจะได้ไม่ดิ้น ได้ง่าย เห็นไหม อยู่ประมาณนี้แล้วนะ เราก็เอานี้ใส่เข้าไป นี่นะ แล้วก็เอานี้ยึดเข้าไป โชว์ นี่นี่ นะ แล้วก็ น็อต ขันเข้าไปอย่างเงี้ยครับประกอบล่าง ระวังน็อตเบี้ยวนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยระวังนะเดี๋ยวขันปีนเกลียวนะเมื่อกี้เนี้ยตอนที่ผมใส่ตัวนี้เข้าไปสุดนะน็อตมันเอียงเดี๋ยวมันปีนเกลียว เดี๋ยวประกอบน็อตเข้าไปกัน น็อตนี่ มันจะมีแหวนนะ ใส่เข้าไปครับ ขันตัวน็อตเนี่ยไม่ต้องใช้กันคายเพราะว่าตัวนี้เป็นกันคายมาอยู่แล้วนะครับนี่ ขันเข้าไป เดี๋ยวเราก็ เสร็จแล้วแป๊บเดียวไม่ยาก ส่วนน็อตที่อยู่ด้านหลังตัวนั้นคือเขาเป็นน็อตออกติกมาเลยนะมันก็เลยไม่จำเป็นจะต้อง มีตัวประแจอะไรไปขันข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับ จัดการไขเข้าครับ ไขเข้าไขเข้า ง่ายไหม <laughs> มีเครื่องมือแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าเราขันแบบนี้แล้วไม่ต้องเช็คเรื่องแรงขันนะเพราะว่าไอ้พวกประแจไอ้พวกบล็อกไฟฟ้าเนี่ย แรงขัน torque อะไรพวกนี้มันจะไม่ได้เราไม่รู้ว่ามันแน่นแค่ไหนเพราะนั้นเราจะต้องมาไขซ้ำอีกทีนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อเพื่อนๆบางคนแบบว่าเฮ้ยมีเครื่องมือสะดวกก็แค่นั้นเลย ถือว่าโอเคนะ แน่นเลย ใช้ได้เลยเนี่ย ดึงลงมานี่นะ ขึ้น ก็โอเคนะเดี๋ยวผมขันแน่นอีกทีแล้วเดี๋ยวมาดูโดยภาพรวมกันให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ ว่าทำไมถึงจะต้อง ติดขาตั้งที่เป็นแคมปิ้งนะครับขาตั้งเดี่ยวเอาไม่อยู่เนี่ย หลายคนที่ <coughs> ยังไม่เคยมีประสบการณ์เฉียดตายก็คือล้ม <laughs> นี่ขาตั้งเดี่ยวนะดึงลงนะ ถ้ามีการแบบว่าขนของหนักๆเนี่ยผมบอกเลยว่า มันล้มครับดูนะ ดึงมาเนี่ยเห็นไหม แค่นี้ มันล้มได้เลยนะเห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าหลายคนก็ต้องขึ้นขาตั้งคู่นะครับถ้าไม่ซื้ออะไรที่เป็นขาตั้งเสริมช่วงหนึ่งผมก็ขึ้นขาตั้งคู่แต่ว่า มันก็ลำบากอย่างที่ผมบอก มันต้องถอยหลังไปข้างหลังเยอะใช่ไหมเวลาเราขึ้นขาตั้งคู่ใช่ไหมเวลาเราไปจอดตามห้าง ท้ายมันยาวด้วยของผมเพราะว่า กล่องหลังมันยื่นออกไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรา ใส่ขาตั้งเดี่ยว ที่เป็นขาตั้งแคมปิ้งเข้าไปเนี่ยสังเกตไหม พยายามดึง ไม่ล้มนะเห็นไหม แต่ถามว่ามันมั่นคง มากขนาดไหนก็บอกเลยว่ามั่นคงมากครับแต่ถ้าอยากจะให้มันมั่นคงแบบสุดๆไปเลยนะ ก็เอาขาตั้ง ของรถอันเดิมออกมาด้วยมันก็จะกลายเป็นว่าค้ำ2ชุด นะครับคราวนี้พอค้ำ2ชุดนี่บอกเลยว่านี่ดึงกันแบบว่า ดึงเลยนะ ออกแรงดึงเลยนะไม่ล้มครับ work มากนะครับ ส่วนเวลาจะเอาขึ้นนะบางคนก็ใช้วิธีการเตะ เนี่ยกระแทกไปเลยมันก็เปรี้ยงเลยผมว่าเสียงมันดังนะเอาเท้ารองไว้หน่อยแล้วกดดีกว่า จะได้ไม่ถลอกไม่เป็นรอยด้วย นะเงียบกริบ ก็ดึงลงขาตั้งมี3 step นะครับนี่คือ step ที่1นะก้มเยอะหน่อย เผื่อบางทีไปจอดทางชัน แล้วก็ step ที่2 นะครับ step ที่3นี่ step สุดท้ายหมดแล้วมี3 step ไง ผมก็แนะนำว่าเอาขาตั้งอีกอันลงมาด้วยดีกว่าเพื่อความมั่นคง เพราะมันจะค้ำ2จุดหน้าหลังนะครับก็เป็นประมาณนี้เพื่อนคนไหนอยากจะติดตั้งไอตัว ขาตั้งแคมปิ้งนะครับ Cub House เขาเรียกขาตั้งแคมปิ้งนะไม่ใช่ขาตั้งถังแก๊สนะ ก็ไปติดต่อได้ที่ Cub House นะครับผมได้มาจาก Cub House ที่เอกมัยนะครับศรีนครินทร์ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับราคาอยู่ที่ 1,700 กว่าบาท นะครับในตลาดจริงๆมันมีถูกกว่านี้แหละแต่ก็ แล้วแต่มุมมองครับเพื่อนๆของผมผมก็ซื้อกับ ตัวแทนที่ไว้ใจได้นะในความรู้สึกผมผมรู้สึกเชื่อมั่นในแบรนด์เวลามีปัญหาอะไรมันเคลมกับแบรนด์ได้ซื้อกับข้างนอกเนี่ยบางทีมันพูดยากเรื่องนี้แต่นานาจิตตังนะครับบางคนอาจจะบอกว่าแพงอันนี้แล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับแล้วแต่กำลังทรัพย์ด้วยวันนี้ฝากไว้สำหรับ Easy ไปละสวัสดีครับ